วิธีการครอบงำความคิดคนมีอีโก้ให้หลงรักคุณไปตลอดทั้งชีวิต คนมีอีโก้ชอบแสดงการยอมรับครับ คนมีอีโก้เป็นคนที่รักเรื่องศักดิ์ศรีมากที่สุด คนมีอีโก้ถ้าชอบใครแล้วหมดเท่าไหร่ก็ได้ แต่ถ้าไม่ชอบต่อให้คุณขอสัก5 บาทมันก็ไม่ให้ครับ เพราะงั้นเนี่ยหน้าที่คือเราต้องทำอะไรครับ เขาถูกใจครับ ถามว่าทำไมคนมีอีโก้ถึงบล็อกคุณ เพราะเขารู้สึกว่าการคุยกับคุณ มันทำให้เขารู้สึกไม่ได้รับการยอมรับครับ การคุยให้คนมีอีโก้ชอบคือสิ่งที่เขาภูมิใจและสิ่งที่เขารัก คุณอยากให้คนมีอีโก้รักคุณมากขึ้น คุณต้องมีวิธีการสั่งจิตคนมีอีโก้ครับ คุณต้องรู้ครับว่าคนมีอีโก้เนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไรครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม 8,900 บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับ รวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ